สวัสดีค่ะ ดอกเหมยค่ะพี่น้องมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งงัวงามที่ไร่แสนสะท้าน <laughs> นี่ตามมาค่ะ นี่ตัวแรกนะคะ น้องเมษาเอ้ยบ่แม่นที่เมษา ที่เมษาอยู่พุ่น อิมัมมี่ ท้อง ท้องทุกตัวนะคะ มีแต่ตัวงามพี่น้อง มาอ่ะตามมาเลยค่ะกำลังกินยาย่างอะไรอร่อยเลยค่ะพอเอายาให้ โอ้ ถ้าผู้ใดอยากไม่ยำชมไร่แสนสะท้านก็ตามมาได้เด้อพี่น้องเด้อ จับได้ทุกตัวค่ะ งัวมีแต่ตัวงามนี่แผ่นกล่องไปเบิ่งพี่มุก แล้วก็จะมีไม้เก่า ให้เขา เขาก็จะมีแห้งเขาก็จะอยู่กับเฮา ตามมาค่ะ โอ้ ตัวนี้แม่ลูกอ่อนค่ะ ตัวนี้น้องเอ่อ กระถิน น้องตัวนี้น้องมิโกะ มานี่เร็ว มิโกะมานี่เร็วเร็วเร็ว ปกติมันสิมาดิ แต่ว่าบ่ได้พอกันโดน มิโกะมานี่เร็ว มิโกะ ว้าย มาทางนี้ มานี่เร็ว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 มาถ่ายรูปสวยเร็วเร็ว เร็วเร็ว มาถ่ายรูปสวยอยู่ผีมาเร็วเร็ว อุ้ย นี่มิโกะค่ะ คนสวยแห่งฟาร์ม แห่งก็ว่าท่านได้พ่อปีเลยนี่จะสามเดือนบ่ เมื่อสามเดือนค่ะพี่น้อง หืมพี่ปูให้ นี่แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้น้ององุ่น <laughs> เบิ่งมัน เบิ่งมันนี่ มันจะปล่อยให้เฮาเก่า ผู้ใดสนใจก็มาเยี่ยมชมได้เลยค่ะไร่แสนสะท้านนะคะ ถ้าสนใจก็มาเยี่ยมชมได้นะคะ ฟาร์มแสนสะท้านก็สิมีทุ่งกว้างให้เบิ่ง อยากกางเต็นท์นอนอยู่นี่ก็ได้บรรยากาศดีดี แต่ ตอนนี้ เจ้าของฟาร์มมันบ่อยู่ บ่รู้ว่ามันไปไส เมื่อคืนบ่ได้นอนนำกันนะคะ มาตามมาดูหมก เสียเบิ่งเจ้าของฟาร์มมันเลย แม่มาอยู่ไสจ้า อยู่ในห้องก็บ่มีติจ้ะ เฮ้ย เตือน
กวนหยังเดี๋ยวนี้
มาทางพี่ ทาง เตือน ลูก กวนยังเดินหนีหยังเมื่อคืนไปไสมาคือเลยนอนในรถ
โอ้ยไปนั่งเล่นนำเขาบักยีนเขาบักบอล
เจ้าบอยข่อยไปนอนในบ้านแล้วเจ้าก็ไปไส
ไปนั่งเล่นนำน้องมันซื่อๆ
ลูก
โอ้ยเหมยห่วย
ข่อยอัดคลิปบังไหลจะอยู่ได้บังฟาร์มจะอยู่ได้นี่ ลูก
อากาศไปตัวเจ้าสิมากวนข่อยเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้แหม
ลูก มาอัดคลิปมาบอกกับพี่น้องเฮานี่เร็วๆนี่ค่ะ
โอ้ ยนี่นี่บ่มีท่านได้มีอารมณ์
เจ้าของฟาร์มเอา
เฮ็ดหยังก็เฮ็ดโลดท่านได้มีอารมณ์ดอกนอนอยู่เว้ย กวนหลาย
บัดยามคนนอนคือบ่นอน
นอนอยู่
นอนอยู่นี่หยังบัดนั้นว่าให้เหมยนอนอยู่บ้านเดี๋ยวไป ก็สิไปนอนอยู่ฟาร์ม ไปก็นอนอยู่ในบ้านเจ้ามานอนอยู่ฟาร์ม
นอนอยู่
แล้วเจ้าไปไสมา
สิไปใส่
แม่คือว่าแล้วบ่รู้ว่าเจ้าอยู่ไส
โอ้คนนอนเบิ่ง
ลูกคอยอัดคลิปเบิ่งฟาร์มอยู่ในนี
โอ้ ย้เหมยห้วย
ลูก
สิมาเบิ่งเฮ็ดหยังกะเจ้ากะอัดไป
อัดงานลาก็ตื่นมาบอกก็เพิ่นข่อยเปิดคลิปแล้ว
คนสินอนแม่ห้วย
เอา นอนนี่หยังกระดอกกระเดียแท้ไปเรียนไสมาว่าบอกข่อยมาเดี๋ยวนี้เลย
ไปเล่นเฮียนบักยีนซื่อๆนี้
ไปเรียนจนสอดเศร้าเลยติ
โอ้ยกลับมาตั้งแต่เที่ยงคืนแล้ว
ขี่โม่กลับมาเที่ยงคืนแล้วคือบ่ไปนอนในในพุ่น
โอ้ยยันรบกวนเจ้าเปิดประตูห้วย
ออกก็เลยนอนในรถ เสียสละแล้วมาจอดรถนอน
โอ้ยยังยัง เข้าใส่ยักบาทสันดอกละ
อีหยังก่อ
เข้าใส่สักบาทสันดอกละ
เข้าใส่จักบาทวะตี
อืม
นักเลงหลาย
อืมเออ นี่มาหากวนเด้อนอนอยู่ อีหมุกขุนผ้ากับเมียไทยขุนมุก
เจอ นอนรถแข้งสั่น ไอเดียเด็ดๆออกมาทั้งที ต้นมะม่วงเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่ง นอนเลยเด้อ บ่ต้องตื่นมาเด้อ ตื่นมาแล้วมึงหนาววะ นี่ห้างหมดแดงบ่หมุกเลยเบิ่งดู นั่นน่ะ มีไหม วิ สูงโพด เดี๋ยว ก่อนอื่นต้องหาแนวตัดก่อนแม่ แนวตัดด้วยใส่เลย แนวตัดอันกันไกลตัดอันนั้นไหม
หาเอา อยู่ไสล่ะ
เอาไม่เห็นแม่ตัดงาบักม่วงอยู่แม่เมื่อวานนี่แม่
เออว่างอยู่แถวนั้นล่ะหาเบิ่ง
ใส่วะ อยู่ใส่ แม่เอาไว้รอได้จ้ะ โอ้ยหาเบิ่งหาเบิ่ง จังสิหาเบิ่งอยู่ใส่ไว้เนาะ อุปกรณ์ เฮ้ย ได้แล้ว ตามมาตามมา ยายแดงนี่ก็บ่อยู่บ่เศร้าจักเที่ยพุ่นเบิ่งเราเฮ็ดเวียกอยู่ บ่เข้าก็ไปพุ่นไปก้นหน่อไม้หวานไปฝากมาให้อยู่แล้ว แม่เฮ็ดอีหยังอะ ฮะ
ผมขี่ม้าวะ
เบิ่งเราดู คนดินตากแดดตากหน้าเราก็เฮ็ดได้เราแล้วมันได้เรา คนดูคนมันน่ะ
ให้ลูกให้เต้าซะละ
เจอ เจอกูบอกไม่แม่งเอ้ยก่อนสิจะไป
โอ้มันยังนี่เหมยเว้ย เบิ้งเว้ย โอ้ยเว้ยเท่งเป็นบ้าติ เจ้าเป็นบ้าติเหมย เว้ย โอ้ย เอาหมดมาใส่ข่อยเป็นบ้าติตัวนี้ โอ้ยเพิ่นนี่มาคนกำลังนอนเนี่ย เจ้านี่เป็นบ้าเอาหมดมาใส่กัน
แล้วน้ำหนัก
เว้ยเป็นบ้าอะไรเว้ยเอาหมดมาใส่กันเห็นยังนี่ คนกำลังนอนแม่
เอา อยากนอนดีไรซ้อมลำนา
โอ้
ไปไปลงไปหาปลาพุ่นน่ะ
มาไปหาปลายัง คนกำลังนอนเสียๆบอกเป็นบ้าติฮือ
มีความสุขโต๊ะน้ำหนานี่
ห่วย มันเลี้ยงยังนี่เอามาใส่ข่อยเป็นบ้าติ
เอา กระเจ้าไปใส่มา
สิไปใส่มา
โต๊ะน้ำหนัก มันยังหน่อยไป ไปหาได้ห้างหน่อยตัวนี้ เออ เออเออ
สมน้ำหนา
บ่เจ็บ มันบ่ได้กัด ข่อยบ่เจ็บ
มันเลี้ยงคนนอนอยู่จะเป็นบ้าอยู่มาเอาหมดมาใส่กันโอ้ย
ตัวน้ำหนา คุณลงไปเล่นน้ำอยู่คุณไป
มันลงไปเรียนยังเดี๋ยวนี้
ตายรอด
แกล้งกูดิสูเดี๋ยวเดี๋ยวอืม
อ่า ไม่ได้แกล้งเลยล่ะน้องมกเนาะ เบิ้ง
กูเงืดหลายเว้ย
ไปนอนอีกแม่มานอนแม่นี่มานอน มาแม่
สินอนได้ยังมีสิอาบน้ำตัว
ป้า
ขั้นเป็นนี่แม่
ไม่ต้องอาบมานอน
ห่วย กูละงึดเว้ย
มานอน มาแม่ล่ะ
สิมานอนหยัง
มานอนนี่ นอนมองเก่า
นี่มึงคือบ่บอกว่าพี่เหมยเอาหมดแดงมาใส่มึงยิ้มอยู่เด้อ ละงึดร่วมหัวกันว่าสู
บ่ได้ร่วมหัว พอจ้ากับบ่ฮู้แต่ขนาดอันนี้แม่เราก็ยังว่าเราหาบ่เห็น เนาะแม่เนาะ บ่ได้เกี่ยวกับไผเด้อนะแม่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอข่อยเอาขึ้นเดี๋ยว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 สิรู้ซึก
บ่ยาน
เดี๋ยวสิรู้ซึก
บ่ยาน
เดี๋ยวจะรู้ซึก
เริ่มหนา
ถ่ายคลิปของว่ามันไม่เกี่ยวยังกับข่อยเหรอ
เอากระทายของง้อแล้วปลุกเจ้าเจ้าบ่มากระทายน้ำข่อยเนาะ
โอ้ยกับคนนอนเหมย ห่วย
เริ่มหนา
อืม
ไปไหม
ไปดอก
ไปทายของง้อต่อปะ อึ
สมน้ำหนา
บ่เจ็บ หมดกัดข่อยบ่เข้า
นอนยังไงบัดนี้
แต่แต่แล้ว
เอามาอย่างโอ้ยเนาะ
<laughs> เอ้ยสาใจมีความสุขหลาย
ตัดมันหมุก กวนคนกวนบลูเลียงลูอันนี้เนาะโอ้กูละเงึดเวย เป็นบ้าหลาย
เอาเป็นว่าฝากติดตามช่องแสนสถานไม้บีเคล่ะค่ะช่องดอกเหมยเพ็ญนภาสมสุขด้วยก็แล้วกันนะคะ
ครับผม แล้วก็ฝากติดตามอ่า เฟซบุ๊ก แสนสถาน พี เค แสนชัยมวยไทยยิมแล้วก็ เฟซบุ๊ก ดอกเหมยสาวหมอลำซิ่งด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามเพจแสนสถานพระใหม่พระเครื่องนะครับประมูลทุกวันนะครับเวลาประมาณสองทุ่มเป็นต้นไปนะครับก็มีหลวงพ่อพัดนะครับหลวงพ่อพัดหลวงพ่อรวยนะครับนะฮะอีหยังห่วย
เอาใบนุ่มมาได้ดิ
นะครับฝากติดตามด้วยนะครับฝากติดตาม เฟซบุ๊ก แสนสถานแล้วก็เพจแสนสถานพระใหม่พระเครื่องนะครับฝากติดตามด้วยนะครับผม
ฝากด้วยก็แล้วกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
<laughs> ขั้นบ่
เว้ยบักกอกคือไส้เอาเถอะเนาะ
<laughs> บยาน
อืม